New MG EXTENDER กระบะพันยักษ์ที่มาพร้อมกับความแข็งแกร่งโดยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น MG EXTENDER Double Cab 2.0 Grand D ปี 2021 ใช้งานน้อยมาก ๆ เลยค่ะ ไมล์เพียง 20,000 กิโล เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นและรอบคันของรถ MG คันนี้กันเลยค่ะ ดีไซน์ด้านหน้านะคะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light รูปลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบโมเดิร์นดีไซน์ รถคันนี้ได้เป็นล้อแม็ก 6 ก้านลายสปอร์ตจาก MG ได้ยางกู๊ดเยียร์ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะ กระจกมองข้างปรับและพับเก็บไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว บันไดข้างใช้งานน้อยแทบไม่มีริ้วรอย ในส่วนของด้านท้ายนะคะกระบะไลเนอร์ไม่มีริ้วรอยการใช้งานหนักแน่นอนค่ะ บันไดขึ้นด้านหลังนะคะเยาบอกเลยว่าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ และให้เซ็นเซอร์ถอยมาถึง 2 จุด สัญลักษณ์ MG EXTENDER ยังอยู่ครบค่ะ บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้รอบคันแทบไม่มีริ้วรอย สภาพน้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะ รถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ ไมล์เพียง 20,000 กว่ากิโลเท่านั้น พวงมาลัยได้แบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านทรงสปอร์ตสำหรับคอนโซลกลางนะคะ ได้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ และมีกล้องถอยหลังให้ด้วยค่ะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดาหุ้มหนังอย่างดี เบาะผ้าสีดำใหม่มากแทบไม่มีริ้วรอย ระบบไฟฟ้ารอบคันสำหรับผู้โดยสารด้านหลังบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ มีแอร์ด้านหลังแยกให้ด้วย เบาะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเยาบอกเลยว่านั่งสบายมากๆเลยค่ะ และ space กว้างมากๆค่ะ ภายในสวยสะอาดมากๆค่ะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพดานไม่มีรอยสักยันต์ใด ๆ เลยค่ะน็อตซอกประตูต่างๆ ไม่มีรอยแกะขยับ แผ่นเพจยังอยู่ครบค่ะ เรามาชมภายในห้องเครื่องของรถ MG EXTENDER คันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้ามาถึง 161 แรงม้าเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าสมรรถนะการขับขี่ดีเยี่ยมมากๆค่ะ และภายในห้องเครื่องของเขานะคะ สวยสะอาดมากๆค่ะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยแกะขยับเลยค่ะ ไล่ขึ้นมาเลยค่ะ ที่ฉนวนกันความร้อนขอบอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์มากๆค่ะ ด้านบนนะคะเม็ดอาร์คต่างๆ เรียงตัวสวยงามมากๆค่ะสำหรับโปรโมชั่นออกรถวันนี้ออกรถเพียง 999 บาท ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น 2.79% ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศนาน 1 ปี ฟรีบริการขัดสีเคลือบแก้วน้ำยาหนาถึง 7 ไมครอนจากเยอรมัน รถของเราเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมศูนย์ทะเบียน สามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถกระบะพันยักษ์กระบะ4ประตู MG EXTENDER Double Cab 2.0 Grand D ปี 2021 ใช้งานน้อยมาก ๆ เลยค่ะ ไมล์เพียง 20,000 กิโลเท่านั้น ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 769,000 บาท แต่วันนี้ทาง TR Car ขอจัดโปรโมชั่น ราคาสุดพิเศษที่ 399,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถกระบะคันนี้ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0894433774 หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ 0806588999 หรือทักมาที่เพจ Facebook รถมือ2 ทีอาคา Line @TR Car ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ